มาแล้วครับ รถตู้หน่วยงานแท้ประวัติศูนย์ไมล์เจ็ดหมื่นคันนี้ไมล์น้อยมากนะครับ เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งสามสิบ โลเท่านั้นเอง ใครหาอยู่นะครับ รถตู้หน่วยงานแท้ประวัติศูนย์ แนะนำคันนี้เลยครับ คุ้มค่าแน่นอน เอาใจสาย camper van เอาไปรับส่งคนรับส่งเด็กๆนักเรียน คุ้มค่าแน่นอนครับคันนี้ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ คันนี้ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ใครหาอยู่คุ้มๆแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นห้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับ รายได้ สามหมื่น ขึ้นไป ซื้อคนเดียวจบเลยครับ รถตู้หน่วยงานแท้ประวัติศูนย์ ใครอยากได้ดูคลิปนี้ให้จบ ห้ามพลาดเลยครับ สวัสดีครับ พบกับผมวินรถตู้ รถตู้เกรด A ที่คุณมั่นใจ กลับมาวันนี้เรามีรถตู้หน่วยงานแท้ประวัติศูนย์ คุ้มๆอีกหนึ่งคันมานำเสนอนะครับ แน่นอนครับ คันนี้พิเศษกว่าหลายคัน คันนี้เลขไมล์น้อยมากๆนะครับ เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่น เท่านั้นเอง ขอแนะนำเลยนะครับ TOYOTA COMMUTER สามจุดศูนย์ ดีเซล คันนี้ที่ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ เจ็ดหมื่นสี่พัน เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ สามสิบ กว่าโลเท่านั้นเองครับ ใครหาอยู่คุ้มค่าแบบนี้นะครับ คันนี้ราคาพิเศษเลยครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รถหน่วยงานประวัติศูนย์ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นห้าพัน เอาไปใช้กันครับ รายได้ สามหมื่น ขึ้นไป ซื้อคนเดียวจบเลยนะครับ เครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาท คันนี้เอาไปใช้กันครับ รถตู้หน่วยงานแท้ๆประวัติศูนย์ เช็คระยะเปลี่ยนอะไหล่สิ้นเปลือง แท้ศูนย์เท่านั้น ใครหาอยู่นะครับ คันนี้ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นห้าพัน คันนี้คุ้มค่าแน่นอนครับ สำหรับเส้นสายรายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ Commuter แน่นอนครับ วินรถตู้นะครับ ขายแต่รถตู้สวย ขายแต่รถตู้คุณภาพเกรด A เท่านั้น เรามีรถตู้สวยๆ เป็นกองทัพเลย เนี่ยครับ ซ้ายมือเนี่ยนะครับ เป็นกองทัพเลยเยอะมากๆ มาตรฐานเดียวกัน ใครหาอยู่นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบเลยนะครับ ไปกันเลยครับ ด้านหน้านะครับ คันนี้แน่นอนครับ เราได้เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะครับ ด้านข้างเป็นไฟหรี่ไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ด้านล่างได้เป็นสปอตไลท์ไฟตัดหมอกมีมาให้ กระจังหน้าแบบ minor change โครเมียมนะครับ เนี่ยฮะ สองชั้นใหญ่ๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ โครงสร้างดีโครงสร้างเดิมนะครับ วินรถตู้ขายแต่รถตู้สวย ขายแต่รถตู้คุณภาพเกรด A เท่านั้น เรารับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสี เครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยน เล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์นะครับ ไม่มีชำรุดสูญหาย มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ซื้อรถกับวินรถตู้นะครับ คุณจะได้แต่รถตู้สวยๆ ไว้ใช้เท่านั้น คันนี้คุ้มค่ามากๆนะครับ ใครหาอยู่ห้ามพลาดเลย เดี๋ยวเราไปดูชุดหน้ากัน บริเวณชุดหน้านี่ครับ สวยเดิมปิ๊งๆเลยนะครับ เนี่ยฮะ สภาพน้องๆป้ายแดง ซื้อรถกับวินรถตู้นะครับ เอาไปใช้ครับ ไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องซ่อม รถทุกคัน คัดพิเศษเกรด A เท่านั้นนะครับ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เนี่ยครับ ชุดปั๊มเบรกต่างๆนะครับ เนี่ยฮะ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ม้าต่างๆยังอยู่ครบๆเลย สวยแห้งๆเดิมๆนะครับ ซอกใน เนี่ยครับซีลทางมะพร้าวต่างๆน็อตต่างๆนะครับไม่มีขันไม่มีไขซอกในสวยๆ ขอบประตูสวยๆนะครับนี่ฮะฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงเดิมๆซีลซิลิโคนต่างๆนะครับอันนี้เป็นฝากระโปรงเดิม เดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับบริเวณสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เนี่ยฮะวินรถตู้ขายแต่รถตู้สวยขายแต่รถตู้คุณภาพเกรด A เท่านั้นนะครับซีลซิลิโคนต่างๆนะครับซีลทางมะพร้าวน็อตไม่มีขันไม่มีไขบริเวณไฟหน้า ได้เป็นไฟแท้ไทยโกอิโตะแน่นอน บริเวณปั๊มเนี่ยครับชุดน้ำยาหล่อเย็นต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมกับสติ๊กเกอร์มอกชัดเจน รถทุกคันนะครับมาตรฐานเดียวกันมาตรฐานเดิมมาตรฐานเดิมโรงงานนะครับเนี่ยฮะมั่นใจได้เลยนะครับตรวจเช็คระยะศูนย์เป๊ะๆทุกคัน เอาไปใช้ครับไม่ต้องลุ้น เอาไปใช้ไม่ต้องซ่อมนะครับรถวินรถตู้ขายแต่รถตู้สวยขายแต่รถตู้คุณภาพเกรด A เท่านั้นเนี่ยฮะชุดหน้าสวยๆเดิมๆแบบนี้เลย ใครหาอยู่นะครับห้ามพลาดเลย ถัดมานะครับเนี่ยฮะบริเวณกระจกนะครับกระจกหน้า Toyota แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถคันนี้นะครับเรียกว่าตรวจสอบนะครับตรวจเช็ค สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดรอบคันมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับมีบาร์โค้ดแบบนี้มั่นใจได้เลยนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมระบบแอร์ระบบไฟฟ้า ระบบเครื่องเกียร์ต่างๆ ระบบช่วงล่างยางทุกอย่างนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์ พร้อมใช้นะครับรถทุกคันมาตรฐานนะครับมั่นใจได้เลยซื้อรถกับวินรถตู้นะครับเอารถตู้สวยๆไปใช้กัน คันนี้นะครับได้เป็นยางล้อเดิมโรงงานแม็กขอบกระทะขอบ สิบห้า นะครับคันนี้ได้ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ ดอกยังลึกๆใช้งานได้นะครับบริเวณคันหน้าเนี่ยครับตัวแชสซีนะครับตัวสปอร์ตเมทอาร์คเรียงตัวสวยๆเลยครับเนี่ยฮะสวยๆเดิมๆไม่มีบิดไม่มีเบี้ยว ไม่มีล้มไม่มีลบนะครับเนี่ยฮะ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับซุ้มล้อสวยๆ เดิมๆแบบนี้เลยครับเนี่ยฮะ รถสวยรถเดิมต้องวินรถตู้เท่านั้นนะครับเน้นย้ำกันทุกครั้งนะครับบริเวณด้านบนเราสังเกตง่ายๆนะครับบริเวณนะครับตัวสปอร์ตเมทอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้นะครับเรียงตัวสวยๆแบบนี้ รถสวยรถเดิมนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมาแน่นอนนะครับมั่นใจได้ตรวจสอบได้ตาเปล่าเลย รถตู้ดูง่าย รถตู้สวยๆดูง่ายนะครับเนี่ยฮะบริเวณขอบประตู นะครับสปอร์ตเมทอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้เนี่ยฮะรถสวยรถเดิมต้องวินรถตู้เท่านั้นเนี่ยครับโอ้โหคันนี้สวยปิ๊งหนึ่งในร้อยเช่นกันนะครับสวยปิ๊งหนึ่งในร้อยเลยสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ข้างไม่มีโดนแน่นอนนะครับข้างไม่มีโดน ไม่มีทำมาแน่นอนนะครับบริเวณประตูเนี่ยครับเปิดออกมาฝาข้างใหม่ๆ ปิ๊งๆเลยนะครับสวยๆปิ๊งๆแบบนี้เลย บริเวณคอนโซล รถหน่วยงานนะครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์ข้อดีคือรถไม่ช้ำ เดินทางระยะเป๊ะๆชัดเจนนะครับรถจะไม่ช้ำไม่ใช่รถตู้ทำทัวร์ไม่ใช่รถตู้สาธารณะ ไม่ใช่รถตู้ติดแก๊สนะครับวินรถตู้ขายแต่รถตู้เกรด A สภาพน้องๆ ป้ายแดงเท่านั้นนะครับที่สำคัญราคาถูกกว่าป้ายแดงไปครึ่งหนึ่งนี่แหละครับเอารถตู้สวยๆไปใช้กันนะครับเราไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ ถัดมาบริเวณห้องเครื่องนะครับ สวยๆ ปิ๊งๆเลยนะครับ แห้งๆ เดิมๆ มาร์กยังอยู่ น็อตไม่มีขัน ไม่มีขยับ โอ้โห สวยงามมากๆนะครับ ทุกคันมาตรฐานเดียวกัน บริเวณขอบห้องเครื่องนะครับเนี่ยฮะ สปอตเม็ดอาร์คเรียงตัวตรงขอบสวยๆเลยนะครับ รถไม่มีโดน แชสซีเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆ โครงสร้างหลัก โครงสร้างเดิมนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มั่นใจได้ตรวจสอบได้นะครับ เรายินดีซื้อคืนเต็มราคาหากเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมานะครับ มั่นใจได้เลยซื้อรถกับวินรถตู้นะครับ แบตเตอรี่อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ที่สำคัญตรงนี้นะครับ แผ่นเพลท ผลิตเดือนสิงหาปีสิบเจ็ดนะครับ ล็อตนี้เดือนสิงหาปีสิบเจ็ดนะครับ คุ้มค่าแบบนี้เลยเนี่ยฮะ รถตู้สวยๆ รถตู้หน่วยงานนะครับ เอาไปใช้กัน คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นห้าพัน เอาไปครับ ผ่อน หมื่นห้าพัน นะครับ รายได้ สามหมื่น ขึ้นไป ซื้อคนเดียวจบเลย เอาไปใช้นะครับ ต่อยอดธุรกิจ เอาไปเดินทางท่องเที่ยวนะครับ ช-, ช่วงนี้นะครับ ไฮซีซั่น เนี่ยครับ เดินทางท่องเที่ยวต่างๆนะครับ สาย camper van ก็ห้ามพลาด คันนี้นะครับ เอาไปต่อยอดนะครับ เอาไปทำ camper van เบาะเดิมๆนะครับ เบาะเดิมๆตรงนี้ถอดเปลี่ยนเบาะนะครับ ยกออกเลยทำเป็นที่หลับที่นอนต่างๆเนี่ยฮะ เดินทางได้ลดราคา เอ่อ ได้ลดราคาครึ่งหนึ่งนะครับ จากสภาพป้ายแดงนะครับ แต่ที่สำคัญสภาพสวยน้องๆป้ายแดง นี่เลยฮะ คันนี้เลขไมล์เจ็ดหมื่น เลขไมล์เจ็ดหมื่นนะครับ เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ สามสิบกว่าโลเท่านั้นเอง สวยคุ้มค่าแบบนี้นะครับ วินรถตู้เท่านั้นนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ บริเวณขอบขอบหน้าต่างนะครับ ขอบหน้าต่างตัว สปอตเม็ดอาร์ค เรียงตัวสวยๆ มองไกลๆนะครับเนี่ยฮะ เรียงตัวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยเดิมเบาะสวยเดิม เบาะตึงๆ สวยเดิมทุกตัวนะครับ ไม่มีขาดไม่มียุบ น็อตสวยๆเดิมๆ บริเวณชายบันไดเนี่ยครับ รถสวย รถสวย รถใช้งานน้อยนะครับ สังเกตเลยนะครับ บริเวณชายบันไดตรงนี้นะครับ ใหม่กริบเลยนะครับ ใหม่กริบเลย โกหกไม่ได้ โกหกไม่ได้นะครับ รถที่กลับไมค์กอไมค์มามีนะครับ ไมค์น้อย แต่พอดูอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆ โทรมมากนะครับ ถือว่าอันนั้นย้อนแย้ง แต่วินรถตู้ขายแต่รถตู้สวยทุกคันนะครับ สวยมั่นใจมาตรฐานเดียวทุกคันนะครับเนี่ยฮะ โอ้โห สวยมากครับ สภาพน้องๆป้ายแดงเลย ใครหาอยู่นะครับ คุ้มๆแบบนี้ห้ามพลาดเลย ไปกันต่อเลยครับ ประตูบานสไลด์นิ่มๆนะครับ ประตูบานสไลด์ลื่นๆนิ่มๆนะครับ สันเหลี่ยมคม ด้านข้างตัวรถสวยๆนะครับ ตัวรถไม่มีโดน ไม่มีชน ไม่มีวูบี้มาแต่อย่างใด ด้านข้างนะครับเนี่ยฮะ สปอตเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆเลยนะครับ จุดเชื่อมตัวถัง body ต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ กระจกเดิมแท้ โตโยต้าชัดเจน คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับ ติดฟิล์ม หกสิบ รอบคันมาให้แล้ว สวยๆ คุ้มๆเลยนะครับ คันนี้เนี่ยฮะ หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า คันนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ศูนย์หกสี่ แปดสองหก เจ็ดหนึ่งหกห้า เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วย ทักมาคุยกัน โทรมาคุยกันนะครับ ออกรถได้ทุกอาชีพเลย ที่สำคัญออกรถได้ทั่วไทยด้วย เรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านด้วย สะดวกสบายมั่นใจได้นะครับ ต้องวินรถตู้เท่านั้น ด้านหลังสวยสมบูรณ์นะครับ ไฟท้าย two-tone ด้านบนมีกระจกช่วยมองหลังนะครับ ใบปัดน้ำฝน ไฟเบรกตรงที่สามมีมาให้นะครับ เปิดออกมานะครับเนี่ยฮะบริเวณท้ายโอ้โห สวยปิ๊งเลยนะครับเบาะใหม่กริปเลย เบาะสวยใสใหม่กริปเลยใครหาอยู่นะครับรถตู้หน่วยงานสภาพเดิมๆคุ้มๆแบบนี้นะครับโทรมาเลยครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับโทรมาคุยกันหรือเข้ามาทดลองขับพร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษได้ด้วยคุ้มค่าแบบนี้นะครับวินรถตู้เท่านั้นครับ ถัดมานะครับเนี่ยฮะบริเวณฝาท้ายสปอตเมนอาร์คเรียงตัวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับเนี่ยฮะสวยๆเดิมๆแบบนี้รถตู้หน่วยงานแท้ดูง่ายนะครับดูง่ายเลยคันนี้เลขไมล์ เจ็ดหมื่น ด้วยนะครับใช้งานน้อยมากๆบริเวณท้ายนะครับสปอตเมนอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้ท้ายไม่มีโดนมาแน่นอนไม่มีการโป๊ทำสีมาแต่อย่างใด นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับบริเวณน็อตฝาฝาท้ายนะครับไม่มีขันไม่มีไข แน่นอนเลยครับโครงสร้างเดิมโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับนี่ฮะไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมาแต่อย่างใดนะครับไฟท้ายเดิมโรงงานไฟท้ายเดิมแท้ไทยโคอิโตะแน่นอนบริเวณด้านล่างจุดสังเกตนะครับ สปอตเมนอาร์คหกจุดต้องมี นะครับจุดสังเกตนะครับหลักๆของรถตู้นะครับชัดเจนบริเวณตรงบริเวณโป่งล้อนะครับโป่งล้อตัวสปอตเมนอาร์คต้องเข้าที่นะครับอยู่ในรูปทรงต้องได้รูปทรงนะครับตัวสปอตเมนอาร์คต้องอยู่นะครับไม่มีการดัดไม่มีการดึงไม่มีการโป๊ทำสีใหม่แต่อย่างใด นี่ครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับวินรถตู้ขายแต่รถตู้สวยขายแต่รถตู้สภาพเยี่ยมเกรด A เท่านั้นเอาคันนี้ไปใช้กันครับคุ้มค่าแน่นอน คุ้มค่าแน่นอนนะครับคันนี้เหลี่ยมคมสันนะครับด้านข้างตัวรถเนี่ยครับสวยๆเดิมๆสวยๆเดิมๆเลยฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นห้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นห้าพัน รายได้ สามหมื่น ขึ้นไปนะครับซื้อคนเดียวจบเลยเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาท เอาคันนี้ไปใช้กันครับต่อยอดธุรกิจด้วยนะครับหรือสาย camper van สายท่องเที่ยวต่างๆนะครับเอาไปใช้กัน คุ้มค่าแน่นอนคุ้มค่าแน่นอนนะครับ กระจกเดิมแท้ตลอดแนวนะครับบริเวณคนขับนะครับบริเวณคนขับ เปิดออกมาตรงนี้เนี่ยครับ ฝาข้างสวยๆเดิมๆใหม่ๆกริบๆกระจกเดิมแท้โตโยต้าแน่นอนชัดเจนนะครับได้กระจกไฟฟ้าคู่หน้าด้วยปรับออโต้ที่คนขับหนึ่งบานนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยเบาะได้เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานนะครับปรับพนักพิงแบบมือมาตรฐานนะครับสี่ทิศทาง พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยมาตรฐานโรงงานนะครับหุ้มด้วยยูริเทนใหม่ๆกริบๆเลยสวยๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะปิ๊งๆแบบนี้เลยได้แอร์แบ็กคู่หน้ามาให้เรียบร้อยด้วยนะครับคันนี้ ด้านในนะครับพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย มาตรฐานโรงงานนะครับได้เป็นแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้หุ้มยูริเทนนิ่มๆสวยๆ นะครับเลขไมล์ชัดเจนครับคันนี้ เจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับรถปีสิบเจ็ดเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณสามสิบกว่าโลไม่เกินนะครับสวยๆคุ้มๆแบบนี้นะครับเนี่ยฮะคุ้มค่าแน่นอนด้านข้างนะครับกระจกพับปรับไฟฟ้ามาตรฐานโรงงานมาให้ บริเวณคอนโซลหน้านะครับบริเวณคอนโซลหน้าสวยๆใหม่ๆสวยๆนะครับปิ๊งๆเลยเนี่ยฮะ โอ้โห สวยมากๆนะครับ ใครใครมองหาอยู่นะครับเนี่ยฮะรถตู้หน่วยงานแท้นะครับ หน่วยงานแท้ เช็คศูนย์เช็คประวัติศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แนะนำคันนี้เลยนะครับ วิทยุเดิมโรงงาน วิทยุเดิมโรงงานพลาสติกยังไม่ได้แกะเลย ด้านหน้านี่ก็จะเป็นช่องวางแก้วน้ำนะครับ ใหม่ๆ ไม่ได้ใช้งานเลยนะฮะ บริเวณแอร์นะครับ แอร์ได้เป็นแบบแอร์ manual ปรับได้ สี่ ระดับนะครับ ควบคุมไฟ ควบคุมพัดลมแอร์ด้านหลังนะครับ มีมาให้ power outlet ด้านล่าง หนึ่ง จุดนะครับ ที่เขี่ยบุหรี่มีให้เกียร์ธรรมดา ห้า speed ที่สุดของความแรงนะครับ เครื่อง สามพัน หายห่วงเลย ขึ้นเขานะครับ สบายๆเลยนะครับ สบายๆเลย เกียร์นิ่มขับง่ายมาก มือเบรกแบบมือมาตรฐานนะครับ ถัดมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของจุกๆจิ๊กๆนะครับเนี่ยฮะ สวยๆ บริเวณช่องเก็บของนะครับ ใหญ่นะครับ ใหญ่เอกสารครบ คู่มือครบนะครับ รถหน่วยงานแท้ประวัติศูนย์นะครับ แท้เดิมทุกอย่างมั่นใจได้นะครับ กระจกด้านหลังนะครับสองหลังเป็นปรับลดแสงแบบมือนะครับ ม่านบังแดดมีให้ครบ สอง อันนี่ฮะ สวยเดิมแท้ต้องวินรถตู้เท่านั้นนะครับเนี่ยฮะมีแต่รถสวยๆนะครับ มีแต่รถสวยทุกคัน ลูกค้าหลายท่านนะครับ มาแล้วเลือกไม่ถูก เลือกไม่ถูกเพราะว่ารถสวยทุกคัน สภาพเดิมเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ สุดท้ายลูกค้าเลือกที่เลขทะเบียนนะครับ ชอบเลขไหนนะครับ ใช้เลขนั้นเนี่ยฮะถูกโฉลกเลขไหนไปคันนั้นเลยนะครับนี่ฮะสวยคุ้มค่าแบบนี้วินรถตู้เท่านั้นครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้หน่วยงานประวัติศูนย์แท้ๆเดิมๆ ซื้อแล้วมั่นใจ แนะนำคันนี้เลยครับ TOYOTA COMMUTER สามจุดศูนย์ ดีเซล คันนี้ได้ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ เจ็ดหมื่น กว่าเท่านั้นเองนะครับ เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ สามสิบ กว่าโล รถใหม่ป้ายแดงล้านสองแน่นอนนะครับ วันนี้วินรถตู้จัดให้เลยครับ กับราคาพิเศษเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นห้าพัน เอาไปใช้กันครับ รายได้ สามหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยพ่อค้าแม่ขายพนักงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆ อาชีพอิสระอาชีพรับเหมา โทรมาคุยกัน ทักมาคุยกันนะครับ ศูนย์หกสี่ แปดสองหก เจ็ดหนึ่งหกห้า เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะครับ ทักมาคุยกันได้เลย วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับรถตู้สวยๆ คันถัดไป เลขไมล์น้อยแค่ไหน ฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้วินรถตู้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ